ครับท่านผู้ชมครับวันนี้ วันที่ สิบห้านะครับ ทุกวันที่หนึ่งกับวันที่สิบห้าเราจะทำการใส่โปรตีนอะมิโน อาร์ ดี สองห้าหนึ่งในถังน้ำก่อนที่จะแจกจ่ายไปทั่วพื้นที่ นะครับ พื้นที่ทั้งหมดยี่สิบกว่าไร่ยี่สิบสองไร่นะครับเราก็จะใช้วิธีนี้ เราเราทำแล้วได้ผลเราจึงมาใส่ทุกวันที่หนึ่งกับวันที่สิบห้าของเดือน เราใช้ หนึ่งขวดต่อสิบไร่เราได้คำนวณเรียบร้อยแล้ว และเห็นผลแล้ว สำหรับในการปลูกทุเรียนกล้วยไข่ฝรั่ง และพืชอื่นๆก็สามารถนำไปใช้ได้เนื่องจากน้ำมีองค์ประกอบ แร่ธาตุที่มีประโยชน์บางชนิดก็นำไปใช้ไม่ได้ที่แฝงหรือว่าปนอยู่ในน้ำอย่างเช่นโพแทสเซียม นะครับ จะมีในน้ำขุ่น จะ แตกตัวนำไปใช้ไม่ได้โพแทสเซียมนี้ทำให้เมล็ด ข้าว หรือว่าผลหมากรากไม้นะครับ มีเนื้อมี ความเต่ง และมี ฟอสฟอรัส อาจจะปนอยู่ในน้ำนะครับ ก็ทำให้พืชออกดอกออกผล ตามปกติตาม ธรรมชาติของพืชนะครับ ถ้า มีการแตกตัว น้ำแล้ว องค์ประกอบอีกองค์ประกอบหนึ่งก็คือ เป็น ไนเตรตไนไตรเป็นไนโตรเจนนะครับก็ทำให้พืชได้รับไนโตรเจนอย่างเพียงพอนะครับ วิธีการใส่ง่ายนะครับเพียงแต่เปิดขวดโปรตีนอะมิโน อาร์ ดี สองห้าหนึ่งช่วงนี้มีโปรโมชั่นนะครับ โปรโมชั่นก็หกแถมสี่ในช่วงนี้ติดต่อเข้ามานะครับ ถ้าครบจำนวนแล้วก็จะหยุดโปรโมชั่น หกแถมสี่ขวดนะครับก็ สามพันหกร้อย บาทได้ สิบขวด นำไปใช้ได้ผลครับ และสามารถนำไปขายได้ด้วยนะครับเพื่อเกษตรกรโดยตรงเลย วิธีนี้เป็นวิธี หนึ่งนะครับ ที่จะเสริม หรือว่าเรียกว่าผ่าเครื่อง วงการเกษตรนะครับ ผ่าเครื่องวงการเกษตรใหม่ ระบบการผลิตใหม่ เราทดลองโปรตีนอะมิโน อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง เพียงตัวเดียว เพื่อให้เห็นผลอย่างชัดเจนว่าตัวเดียวจะ ไปได้มากน้อยเพียงใด เราเป็นนักวิจัย เราจะหาเหตุผลให้ แก่ ชาวสวนชาวไร่ชาวนา เพื่อเป้าหมายสุขภาพดีปลอดภัย มีกำไร